และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่หมู่บ้านนอแลนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับชาวบ้านนะครับ สวัสดีครับนายจ้อย
สวัสดี
สวัสดีครับ คือขออนุญาตถามนิดนึงนะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นไงครับ ใช้ชีวิตแบบไหนครับ ก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่
สมัยก่อนนี่เรา อยู่จากพม่าปูนเขาปลูกฝิ่น
อยู่พม่าแล้วปลูกฝิ่น
ครับ
แล้วทำไมถึงได้เปลี่ยนแปลงทำไมถึงได้เลิกปลูก
มาตกเมืองไทยนี่ก็ยังมาขโมยปลูก ปีสองปี
ยังมีมาปลูกที่เมืองไทยด้วย
มีอยู่
แล้วอะไรถึงทำให้เราเปลี่ยนมันเลิกปลูก
อันนี้ก็ หม่อมเจ้าตั้งผมก็ปะกันอูบกัน หม่อมเจ้าก็ว่า จะไปปลูกที่นี่ได้ก็ได้อยู่ผมว่าถ้าหม่อมเจ้าช่วยหม่อมเจ้าก็ช่วยผมปลูกดอกเนี่ย
ก็คือ
ปลูกชาปลูกดอก ผมก็เลิกอ่ะหมด
ในพูดง่ายๆคือในหลวงของเราใช่ไหมฮะคือมาแนะนำว่าอย่าไปปลูกใช่ไหมฮะแล้วก็มาช่วย
ครับ ครับ ครับ
ให้เรามาหันมาปลูกชา
ครับ
นะครับ แล้วก็ปลูกเกษตรทางด้านอื่นๆแทน
ครับ
แล้วเป็นไงมั่งก่อนหน้านี้กับตอนนี้ในชีวิตเปลี่ยน
โอ้ สมัยนี้ดีสมัยมาเร็วนี่ดีแต่
ตอนนี้ดีเลย
ดี ไม่กลัวอะไร
อ๋อตอนนี้ทำอะไรบ้างปลูกอะไรบ้าง
มาเร็วนี่ปลูกดอกปลูกชาปลูกดอกไม้กระถางสามอย่าง
มีดอกไม้กระถางคือพวกดอกกุหลาบใช่ไหมฮะ
ครับ
มีดอกชามีปลูกชา
นี่ดอกไม้กระถาง ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อครับผมแล้วที่นี่เนี่ย ชาวบ้านเขาใช้ชีวิตกันยังไงครับหมายถึงเขา ทำอาชีพอะไรเป็นหลัก
โอ้ ก็ทำดอกเหมือนกันอ่ะที่นี่
เหมือนกันส่วนใหญ่จะปลูกดอกไม้
ครับ ครับ
แล้วชาวบ้านที่นี่ช่วยกันยังไงครับถึงได้เปลี่ยนแปลงที่เนี่ย มีการแบบจัดเวรยามหรือช่วยกันปลูกป่าหรือยังไงบ้าง
โอ้ โอ้ป่าเขาช่วยกันปลูก
ช่วยกันปลูกทำไมอ่ะทำไมเราไม่ทำไร่ของเราอย่างเดียวทำไมต้องไปช่วยปลูกป่าด้วย
ช่วยครับ ถ้าบางครั้งก็ช่วยกันปลูกบางครั้งก็ดูแลดอก
ทำไมถึงต้องปลูกป่า
เพราะว่านี่
สำคัญยังไง
สำคัญ ถ้ามีป่านี่น้ำก็มัน บอกให้มี
อ๋อก็คือถ้าเกิดว่ามีป่าแล้วเนี่ยคือมันก็จะมีน้ำแล้วก็มาช่วยเหลือกันเกษตรของเราได้ด้วย
ครับ ครับครับ
แล้วก็อาหารป่าก็ มีด้วยใช่ไหมที่นี่
ครับ
โอ้โห ครบวงจรเลย
ครับ ปลูกทุกปีอ่ะป่านี่ก็ปลูกทุกปี
ก็คือปลูกป่าทุกปี
ครับ
และการเป็นอยู่สมัยก่อนเนี่ย เป็นยังไงบ้างสมัยที่ปลูกฝิ่นเนี่ยเราใช้ชีวิตยังไง
อยู่ก็อยู่ มันยากนะจะไปที่ไหนที่ไหนก็
อยู่เยอะ ก็กลัวไปหมด
กูไปหมดอ่ะ
แล้วการเป็นอยู่แบบมีอะไร อาหารการกินนี่อุดมสมบูรณ์ไหมสมัยก่อน สมัยที่ปลูกฝิ่น
ไม่สมบูรณ์อ่ะกินอะไรก็มันบอก สมบูรณ์เต้ามาเร็วอ่ะ
ไม่เท่า
มาเร็วนี่สบายทุกสิ่งทุกอย่างนะ
อ๋อตอนนี้อยู่สบายเลย
ครับ
โอ้โหแล้วจะกลับไปปลูกอีกไหม
<laughs> ไม่กลับครับ
ไม่แล้วนะ ไม่กลับละ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณลุงสามนะครับ ลุงปลูกอะไรบ้างเนี่ย
อ๋อ ตอนนี้ปลูกไม้กระถางครับอันนี้
นี่ บิโกเนียใช่ไหม
<coughs> บิโกเนีย
อ๋อ
สีชมพูครับ
ใช่ไหมโอ้โหสวยมากเลยครับ
อ่า ครับ
เป็นไม้กระถางครับส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะ
ไม้กระถางครับไม้กระถางตึงหมดครับอันนี้
อันนี้อะไรนะลาล่าลูลู
คาราลี่ครับ
อะไรนะ
คาราลี่
คาราลิลี่
คาราลีดี้
อ๋อ
<laughs>
เหมือนหน้าวัวเลยนะ
ครับ
ลุงก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะมาปลูกไม้กระถางที่นี่เนี่ย คุณลุงทำอะไรบ้าง
ก็สมัยก่อนก็ ก่อนปลูกไม้กระถางก็ปลูกชา นะครับ
แล้วก่อนปลูกชาทำอะไร
ก่อนปลูกชาก็ปลูกฝิ่น
ปลูกฝิ่นอ๋อ
สมัยก่อนก็มือหนุ่มๆปลูกฝิ่นครับ
แล้วเมื่อก่อนเป็นไงคือความเป็นอยู่สมัยปลูกฝิ่นเนี่ย เรา
ไม่ค่อยดีครับมันเป็นนอกระบบ รัฐบาลของ มันอยู่นอกระบบมันไม่ดีเท่าใดครับไม่อยากจะปลูกนะ
อะไรเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ ของ ครอบครัว รายได้อะไรเงี้ยเมื่อก่อนเป็นไง
เมื่อก่อนไม่ดีครับหมอก พออยู่พอกินครับธรรมดาธรรมดาครับเดี๋ยวนี้ก็ ดีขึ้น
อันนี้นะครับก็เป็นกระหล่ำปมนะครับไม่ใช่กระหล่ำปีนะครับโอ้โหใหญ่แล้วก็สวยงามมากเลยนะครับปัจจุบันนะครับดอยอ่างขางแห่งนี้นะครับก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เป็นแหล่งที่สวยงามมากในภาคเหนือของไทยนะครับ ชาวบ้านที่นี่นะครับรวมถึง เจ้าหน้าที่ที่นี่นะครับก็ช่วยกันนะครับพัฒนาพลิกฟื้นสถานที่แห่งนี้นะครับให้เป็นสถานที่ที่สมบูรณ์นะครับเป็นป่าที่สมบูรณ์แบบนี้นะครับซึ่งการทำแบบนี้ได้เนี่ยก็อาศัยความร่วมมือของทั้งเจ้าหน้าที่นะครับชาวไทยภูเขาชาวไทยพื้นบ้านนะครับทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันนะครับพลิกฟื้นผืนป่าเพราะฉะนั้นนะครับเราชาวไทยนะครับก็ต้องช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือนะครับไปเที่ยวที่ไหนนะครับหรือว่าถ้ามีโอกาสก็สามารถที่จะช่วยสนับสนุนนะครับเรื่องเกี่ยวกับการพลิกฟื้นผืนป่านะครับให้อุดมสมบูรณ์นะครับลูกหลานเราจะได้มีสถานที่ท่องเที่ยวมีแหล่งต้นน้ำนะครับที่อุดมสมบูรณ์แบบนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ เราไปพักสักครู่นะครับแล้วช่วงหน้านะครับกลับมาพบกับวิถีปราชญ์วิธีฉลาดฉลาดที่คุณเองก็ทำได้ครับ
ดังฟ้าปกดิน พระภูมินปกป้องคุ้มภัย เป็นบุญของชนชาวไทย ที่เรา
พลังงานถูกใช้มากขึ้น แต่ก๊าซธรรมชาติและน้ำมัน กลับมีน้อยลง โลก หมุนเร็วขึ้น แต่พลังงานกลับไม่เพียงพอกับความต้องการ อนาคต มาหาเราเร็วขึ้น แต่ประเทศไทยกลับไม่มีแหล่งพลังงานมากพอ ปตท.จึงต้องวางแผนอนาคตทางพลังงาน และแสวงหาพลังงานใหม่ๆทุกรูปแบบ ที่จะขับเคลื่อนประเทศสู่อนาคตที่ดีกว่า เพื่อลูกหลานของเรา
ดังฟ้าปกดิน พระภูมินทร์ปกป้องคุ้มภัย เป็นบุญของชนชาวไทย ที่เราได้มีพ่อหลวง ขอตั้งปณิธานแทนหัวใจคนไทยทุก
ช่วงวิถีปราชญ์สนับสนุนโดย
ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ท่านผู้ชมครับเรามักจะพูดถึงคนที่มีแนวคิดดีๆนะครับแล้วก็เอาแนวคิดดีๆแบบนี้นะครับมาใช้เป็นประโยชน์ได้จริงๆนะครับเรามักจะพูดถึงคนเหล่านี้ว่าเป็นปราชญ์นะครับจริงๆแล้วปราชญ์ก็มีหลากหลายสาขาเลยนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องจบการศึกษาสูงๆนะครับ ในช่วงนี้นะครับช่วงวิถีปราชญ์นะครับเราจะนำเรื่องราวของเขานะครับคนนี้นะครับมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมฟังนะครับกับเรื่องราวของวิถีปราชญ์วิธีฉลาดๆที่คุณเองก็ทำได้นะครับ
ถ้ามองเพียงผิวเผินเราอาจจะเห็นว่าเล็กกุดวงแก้วชาวบ้านจังหวัดสกลนครใช้ชีวิตเรียบง่ายตามแบบเกษตรกรชนบททั่วไป แต่ถ้าพูดถึงแนวความคิดหรือแนวทางการดำเนินชีวิตแล้วนายเล็กเต็มไปด้วยหลักคิดต่างๆที่ช่วยเตือนสติเพื่อนบ้านหรือผู้ที่ยังเริงหลงกับความฟุ้งเฟ้อต่างๆให้กลับมายึดหลักของความเรียบง่ายพอเพียง นายเล็กจึงได้รับการยกย่องจากชุมชนในฐานะปราชญ์ชาวบ้านและเป็นผู้นำตามธรรมชาติของชุมชน ซึ่งผลงานที่โดดเด่นของนายเล็กก็คือการเผยแพร่ความคิดในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติโดยการประยุกต์ภูมิปัญญาท้องถิ่นผสานเข้ากับแนวคิดทางพุทธศาสนาจนทำให้เพื่อนบ้านนำไปปฏิบัติและเกิดผลดีส่งผลให้เศรษฐกิจของชุมชนเจริญมั่งคั่งบนพื้นฐานของการใช้ชีวิตอย่างพออยู่พอกิน
วิถีชีวิตอยู่อย่างเรียบง่าย คือหากินจากธรรมชาติ แต่อยู่กับธรรมชาติด้วยความเคารพแต่ปัจจุบันนี้บ่เป็นคือเก่าแล้วนะ ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปแต่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่บ่ค่อยเหมาะสมปานใดเพราะว่าความอยากความโลภมันมากขึ้นก็เลยทำให้คนต้อง ปลูกพืชเศรษฐกิจอย่างเช่นปอปี37ปอปี2513เป็นมันสำปะหลังเข้ามามันก็เลยเป็นการเกิดการทำลายป่าหลายขึ้นเพราะไปปลูกพืชเศรษฐกิจพืชเดียวไงล่ะ มันก็เลยทำให้วิถีชีวิตของคนหมู่บ้านนี่มีปัญหาหลายอย่างขึ้นแต่ พ่อนั่นก็เลยกลายเป็นคนที่อยากอยู่แบบง่าย ก็เลยอยู่ กับธรรมชาติแบบเคารพแล้วก็กองทุนต่างๆกองทุนหมู่บ้านกองทุนหมู่บ้านละล้านหรือกองทุนกคคจยังก็มีเยอะแยะมากมายทั้งที่หน่วยงานของรัฐให้มาแต่ว่า พ่อบ่สนใจพ่อบ่ไปกู้ไปยืมของใครทั้งสิ้นทั้งธกสทั้งสหกรณ์ ก็ บ่ได้คิดเรื่องจะไปกู้ยืมละเพราะว่าหลักศาสนาสอนให้คนอยู่ง่ายสอนให้คนกินง่ายสอนให้คนนอนง่ายอยู่ร่วมกับธรรมชาติด้วยความเคารพพ่อเคยบอกว่า ปลูกทุกอย่างที่เฮาสิกินแล้วกินทุกอย่างที่เฮาสิปลูกมันก็ทำให้เฮานี่อยู่ได้บ่รวยก็ได้ขออย่างเดียวคือบ่จน เงินบ่หลายบ่เป็นอย่างถ้ามีอาหารการอยู่การกินมีหลายแล้วเงินก็บ่จำเป็นต้องมีหลายก็ได้เพราะว่าเงินมันบ่ได้จำเป็นที่สุดแต่สิ่งที่จำเป็นที่สุดมันมีอยู่4อย่างใหญ่ อาหาร เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยแล้วก็ยารักษาโรคยามเจ็บไข้ได้ป่วยนั่นที่สำคัญที่สุดในชีวิต4อย่างที่จำเป็นบ่มีบ่ได้บ่มีก็อยู่บ่ได้ในโลกใบนี้ ฉะนั้นจึงให้ความสำคัญกับปัจจัย4อย่างให้มากแต่นอกเหนือจากนั้นก็บ่ได้ปฏิเสธเป็นแต่เพียงว่า พร้อมหรือยังแล้วสิ่งที่จะต้องเอามาใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่นี่เฮาสิเป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งนี่เฮาบ่ได้ปฏิเสธแต่เครื่องมือชนิดนั้นต้องเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์กับเฮาบ่แม่นเฮา ไปเอามาใช้แบบฟุ่มเฟือยเอามาใช้แบบบ่มีเหตุผลอย่างเลยมันก็ทำให้เฮาต้องเดือดร้อนอันนั้นคือเป้าหมายของการอยู่แบบครอบครัวที่อยู่ง่ายๆชาวบ้านแบบเฮาอยู่ธรรมดาธรรมดาแบบนี้หั่นเศรษฐกิจเฮาคือหยัง พ่อก็เลยมองอีกมุมนึงว่าเศรษฐกิจเฮานี่มันคืออาหารการกินน่ะที่มันอยู่ในชุมชนท้องถิ่น ของตนเองเนาะเช่นถ้าป่าหมด มันก็สิขาดอาหารตามธรรมชาติหมดล่ะถ้าป่าถูกทำลายถ้าแม่น้ำลำคลองห้วยหนองคลองบึงถูกทำลายเศรษฐกิจของชาวบ้านก็ตกต่ำเพราะชาวบ้านบ่มีที่ทำมาหากินตามธรรมชาติฉะนั้นพ่อถึงให้ความสำคัญว่าเรื่องเศรษฐกิจตกต่ำของเขานั้นเป็นเรื่องของพ่อค้าเขาแต่เรื่องเศรษฐกิจของเขานี่ควรสิดูแลรักษาพื้นป่าแม่น้ำภูเขาซึ่งมันมีอยู่ในท้องถิ่นตัวเองไว้ให้ดีให้มันสมบูรณ์มันจังสิมีอาหารที่สะอาดให้เฮากินมันจังสิมีอากาศบริสุทธิ์ให้เฮาหายใจ มันยังให้อารมณ์ที่ สดชื่นแจ่มใสให้กับพวกชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนท้องถิ่นของพวกเฮาเองถึงแม้ที่ป่าถูกทำลายแม่น้ำลำคลองถูกทำลายกับกระจิงปัจจุบันนี้แต่เขาต้องอยู่กับมันได้ แต่การอยู่ตรงนี้เขาต้องสร้างป่าให้กับตัวเองแล้วสร้างแม่น้ำให้กับตัวเองสร้างอาหารให้กับครอบครัวตัวเองแล้วจะอยู่ในโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุขถึงเขาจะเปลี่ยนแปลงไปแต่จังใดก็ตามแต่เขาก็เปลี่ยนแปลงไปนำเขาได้ เป็นแต่เพียงว่าต้องมีสติในการไป
ท่านผู้ชมไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใดของเมืองไทยนะครับก็สามารถที่จะนำเรื่องราวดีๆที่ท่านผู้ชมได้ชมที่นี่นะครับรายการฟ้าปกดินไปใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องราวของภูมิปัญญาแบบไทยๆที่ใช้ได้จริงนะครับ และติดตามได้ใหม่นะครับกับสารคดีแห่งการสืบค้นหาต้นคิดและผลผลิตจากภูมิปัญญาอันเนื่องมาจากโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่นี่เลยนะครับรายการฟ้าปกดินครับตามวันเวลาเดิมครับ ไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ
กินอยู่อย่างพอเพี ยง
ตามหลักศาสนาสอนว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนโกหินาโถปโรสิยาคนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งของเราได้หวังพึ่งใครที่ไหนไปอีกเล่าหวังพึ่งเขาพึ่งได้ชั่วไขขานหวังพึ่งเราพึ่งได้ตลอดกาลพึ่งได้นานเพราะผลกรรมเราทำเองถึงแม้ที่ป่าถึกทำลายแม่น้ำลำคลองถึกทำลายกับกระจิงปัจจุบันนี้แต่เขาต้องอยู่กับมันได้
ฝ่ายมากมาย ไว้ไปหล่อ ดังฟ้าปกดินพระภูมินปกป้องคุ้มภัยเป็นบุญของชนชาวไทย